สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเดอะเบสทีเด็ดบอลนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 15 มกราคม 2565 นะครับสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปนะเมื่อวานนี้ให้ไป 3 คู่นะครับก็คู่แรกนะครับ เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ให้รองพาเลซครึ่งลูกแล้วก็สกอร์ต่ำเต็มเกม2ลูกครึ่งนะไม่มั่นใจเหมือนกันแต่จบไป 1-1 นะครับก็กินเต็มนะครับส่วนคู่ที่2นะเป็น โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับไฟบวกคู่นี้ให้ต่อดอร์ทมุนด์นะครับ1ลูกควบครึ่งนะครับจบไป 5-1 ก็กินเต็มเหมือนกันนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นนีซพบกับน็องต์คู่นี้ให้ต่อนีซครึ่งลูกหรือว่าครึ่งลูกควบ1จบไป 2-1 ก็กินเต็มไปนะครับเมื่อวานนี้ก็บวกไปหมดเลยนะเอาคืนหน่อยนะเมื่อวานนี้นะ ในวันนี้เองครับจะมาให้ทีเด็ด3คู่นะครับเหมือนเดิมนะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะ ไปที่คู่แรกอย่างแมนซิตี้พบกับเชลซีคู่นี้จะเตะในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เรทเปิดมาที่แมนซิตี้นะต่อที่เรทครึ่งลูกควบ1และสกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งนะครับ ส่วนสถิติที่เจอกันนะคู่นี้นะครับ5นัดหลังนะครับจะเป็น แมนซิตี้นะที่ชนะไป2แล้วก็แพ้ไป3นะคู่นี้ไม่เคยจบเสมอเลยนะครับ ก็ส่วนผลงานโดยรวม5นัดหลังของเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้นะครับก็จะเป็นการ ชนะหมดเลยนะ5นัดหลังหรือ ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ ก็ถือว่าผลงานโดยรวมแล้วดีมากๆเลยนะสำหรับทีมอันดับ1ของลีกนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเชลซีนะครับก็เป็นการชนะไป3และเสมอ2นะครับก็ช่วงหลังเริ่มเก็บชัยมาได้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ในวันนี้เองนะครับดูจากเรทแล้วก็สกอร์สูงแล้วมันไม่สมดุลกันเท่าไหร่นะคู่นี้ให้ไปที่รองเชลซีนะครึ่งลูกควบ1นะครับแล้วก็สกอร์ต่ำเต็มเกม2ลูกครึ่งคู่นี้ไม่จบ ไม่ถึง3ลูกนะน่าจะไม่ถึง3ลูกนะอาจจะจบ 1-1 หรือ 0-0 ก็ได้นะครับ ส่วนคู่ที่2นะเป็นวูฟแฮมตันพบกับเซาท์แฮมตันนะครับคู่นี้จะเตะในเวลา 4 ทุ่มเรทเปิดมาที่วูฟแฮมตันนะครับต่อที่เรทปบและสกอร์สูงเต็มเกม2ลูกนะครับ ในระหว่างคู่นี้เองนะสถิติที่เจอกัน5นัดหลังนะครับเป็นวูฟที่ชนะไป 3เสมอ1แล้วก็แพ้1ถือว่าถือไพ่เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับสำหรับวูฟแฮมตันนะครับส่วนผลงานโดยรวมของเจ้าบ้านอย่างวูฟแฮมตันนะครับก็เป็นการชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะถือว่า ไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับวูฟนะ ส่วน5นัดหลังของเซาท์แฮมตันนะครับก็จะเป็นการชนะไป 2และเสมอ3นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ในระหว่างคู่นี้เองนะดูจากเรทแล้วก็สกอร์สูงแล้วผมมองว่า วูฟอาจจะชนะได้นะแต่ก็ อาจจะยากหน่อยนะครับคู่นี้ให้อยู่วูฟราคา ปอนะครับแล้วก็ต่ำเต็มเกม2ลูกนะกลัวจะจบแค่ 1-0 แค่ลูกเดียวเองนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวคาสเซิลพบกับวัตฟอร์ดนะครับคู่นี้เตะ4 ทุ่มเหมือนกันเลทเปิดมาที่ นิวคาสเซิลนะต่อที่เลทครึ่งลูกและสกอร์สูงเต็มเกม2ลูกครึ่งครบ3นะครับ ในระหว่างคู่นี้เองนะสถิติที่เจอกัน5นัดหลังนะครับเป็นทีมเยือนนะครับวัตฟอร์ดชนะไป2และเสมอ3นะครับถือว่า ยังไม่เคยแพ้ให้กับนิวคาสเซิลนะ ส่วนผลงานโดยรวมของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลนะครับ5นัดหลังก็จะเป็นการ เสมอ1แล้วก็แพ้ถึง4นัดเลยนะครับฟอร์มไม่ดีเลยนะแล้วก็เสี่ยงตกชั้นมากๆเลยนะครับส่วนผลงานโดยรวม5นัดหลังของวัตฟอร์ดนะครับจะเป็นการ แพ้ไปทั้ง5นัดเหมือนกันนะถือว่าหนักทั้งคู่เลยนะครับ ในวันนี้เองนะดูจากเรทแล้วก็ราคาแล้วผมมองว่า นิวคาสเซิลอาจจะ เก็บชัยไปได้นะวันนี้น้ำล้นกับฝั่งด้วยนะครับ คู่นี้นะให้อยู่นิวคาสเซิลนะครับครึ่งลูกนะครับแล้วก็ใครชอบสกอร์สูงหรือสกอร์ต่ำผมมองว่า จบไม่ถึง3ลูกแน่นอนคู่นี้ ฟันธง ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ก็ให้ที่ต่อนิวคาสเซิลดีกว่าครับครึ่งลูกนะครับแล้วก็ใครอยากปลอดภัยก็ราคาปอได้เลยนะกลัวจะจบ 1-0 หรือ 2-0 นะครับคู่สุดท้ายนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายก็ไว้เจอกันคลิปหน้าวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ